ชื่อโอ๊ตครับณัฐพล ไกรสิงขรครับ background ผมก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนเนาะก็คือเป็น Engineer ครับ เป็น Finance แล้วก็เป็น Tech Startup นะครับ ก็ด้วย background ที่ Mix ครับ ก็เคยทำองค์กร Corporate ครับ ก็จะผ่านเป็น Project Manager ที่ ไอ บี เอ็ม ครับ เคยทำที่ Citibank ครับ แล้วก็จบที่ธนาคารทหารไทยเนาะ ตอนนั้นเป็น ที เอ็ม บี นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว merge เป็น ที ที บี นะครับหลังจากนั้นครับก็มีโอกาสได้ก้าวสู่วงการ Tech Startup ครับ เปิดธุรกิจของตัวเอง Co-found กับน้องชายนะครับ ตัวแรกชื่อว่า ConvoLab ครับผมเป็น เอ ไอ Chatbot ครับ หลังจากนั้นตัวที่ สอง ก็ชื่อว่า Eris ครับ เป็นระบบที่ช่วยให้ร้านค้าครับขายของผ่านการขายผ่านไลฟ์เนาะที่ก็เป็นที่ฮิตในช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ สุดท้ายครับก็ตอนนี้เป็น ซี อี โอ ครับของเว็บแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Space Cloud ครับ โดย Space Cloud ครับจะเป็นแพลตฟอร์มครับที่ช่วยให้นักลงทุนหรือว่านักธุรกิจครับที่มองหาทำเลประเภท Retail Space เนาะในการเปิดร้านไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหาร ร้านคาเฟ่นะครับ สามารถเข้าไปหาทำเลได้ครับด้วยข้อมูลนะครับขอขีดเส้นใต้ สอง เส้นเนาะเลือกทำเลด้วยข้อมูลนะครับในปัจจุบันครับมีร้านค้าประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน ร้านค้าครับที่เปิดใหม่ขึ้นมาทุกปีนะครับซึ่งร้านค้าเหล่านี้ต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเจ๊งภายใน สาม ปี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ๊งภายใน ห้า ปีเนาะเหตุผลอันดับหนึ่งที่เจ๊งครับเพราะว่าเรื่องของทำเลนะครับอาหารไม่อร่อยบริการไม่ดี marketing ไม่ตรงมันยังแก้ไขได้ แต่ถ้าเลือกทำเลผิดต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่มาลงทุนเนี่ยคือเขาใช้เงินเก็บทั้งชีวิตมาเปิดร้านเหล่านี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทำเลผิดเนี่ยส่วนใหญ่แก้ไม่ได้ก็คือเป็นเหตุผลอันดับหนึ่งที่ทำให้เจ๊งนะครับแต่กลับข้างกันก็คือถ้าถามว่าคนส่วนใหญ่เลือกทำเลจากอะไรเนี่ยส่วนใหญ่มาจากคนบอกมาว่าดี ความรู้สึกแบบเอ้ยอยู่ใกล้บ้านตรงนี้เคยเห็นนะว่ามีคนเยอะ แต่น้อยคนมากๆที่ใช้ข้อมูลจริง ๆ เหมือนองค์กรใหญ่เนาะว่าเคยจับ traffic ไหมว่าวันวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีคนเดินเข้ากี่โมงกี่คนเป็นใครบ้างทำเลต่างๆครับมีข้อมูลเหล่านี้อยู่เสมอ แต่น้อยคนครับที่สามารถเอามันไปใช้ได้ อันนี้คือความหมายของการเลือกข้อมูลด้วย information ครับไม่ใช่ emotion ใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าครับขั้นแรกต้องบอกว่าเทรนด์ของโลกก่อนเลยแล้วกันไม่ต้องแค่เฉพาะธุรกิจของเรานะครับเทรนด์ของโลกใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นยุคของ เอ ไอ เราเห็นเต็มตัวแล้วจาก ChatGPT ที่มันเปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งแน่นอน สอง pillar ที่มันจะมาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองของยุค เอ ไอ ครับคือ หนึ่ง คือ pillar ของ Data นะครับสองคือ pillar ของ Engineer ที่สามารถมาใช้ Data เหล่านั้นได้นะครับเราก็จะเห็นตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วที่เราเห็น Engineer เนี่ยมี Data Science มี Data Analyst นะครับที่เข้ามาช่วยเสริมตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราจะได้เห็น Engineer ยุคใหม่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียกว่า Prompt Engineer นะครับที่สามารถเป็นคนที่สื่อสารกับ เอ ไอ เหล่านี้แล้วได้ผลลัพธ์ที่ต้องการออกมาใช้งานได้นะครับ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นมาครับ โชคดีที่ตัว Space Cloud ครับเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ศูนย์กลางเลยของเรื่องของการใช้ Data อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าในอนาคตเนี่ย Data ทุกอย่างนะครับก็จะถูกนำไปใช้กับองค์กร ไม่ว่าจะร้านค้าร้านใหญ่ร้านเล็กครับสามารถเข้าถึง Data เหล่านี้แล้วอาจจะมี เอ ไอ ในการช่วยเหลือในการนำ Data เหล่านี้ครับมามา turn จาก Data pure ๆครับกลายเป็นตัว Insight ให้กับธุรกิจต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เราอยู่ตรงศูนย์กลางของ wave ใหม่ที่กำลังขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าโดยตัวธุรกิจอะ organically มันจะโตเองอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายของเราครับภายในปีนี้ครับเราจะขยายจากตอนนี้ที่เราโฟกัสอยู่เฉพาะทำเลต่างๆในกรุงเทพครับเราจะขยายไปทั่วประเทศไทยเนาะแล้วก็ภายใน สาม ปีข้างหน้าครับก็จะขยายไปตามหัวเมืองต่างๆครับใน Southeast Asia นะครับภายใน ห้า ปีก็คาดว่าน่าจะ saturate ทาง Southeast Asia ได้ครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่าคำว่าเป็นไปไม่ได้เนาะหรือ impossible เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคำว่า impossible ที่เราได้ยินกันครับ มันคือสิ่งที่จริง ๆ เป็นไปได้ แต่เป็นไปได้ยากเนาะแน่นอนมันมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะพวกที่ไม่ถูกหลักฟิสิกส์ breach law ของ universe ต่างๆ แน่นอนนะครับแต่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือสิ่งที่คนทั่วไปไม่คิดว่ามันเป็นไปได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ การทำธุรกิจหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะธุรกิจสาย Tech Startup ครับ ใน Day one เนี่ยเวลาเราคุยกับหลาย ๆ ท่านนะครับคำตอบส่วนใหญ่ที่เราจะได้ยินแล้วกันคือเป็นไปไม่ได้เนาะตัวอย่างเช่น Space Cloud ครับ Space Cloud เนี่ย Day one เนี่ยเราบอกความฝันของเราว่าเราต้องการวาง Infrastructure ในการเก็บ traffic ทั่วประเทศ แล้ววันหนึ่งจะไปทั่วโลก Infrastructure ต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ถูกไหมครับจะใช้เทคโนโลยีตัวไหนมีให้เลือกตั้งเยอะเนาะแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้มีตัวไหนที่แม่นกว่ากันนะครับแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะบอกเราว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ และประเทศไทยก็ไม่ใช่ศูนย์กลางของเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นไปไม่ได้ มาวันนี้เราพิสูจน์ให้แล้วอย่างน้อยๆในกรุงเทพว่าเราวาง infrastructure ตัวนี้ได้ มีทำเลมากกว่า สองร้อย ทำเลเนาะ unit มากกว่าหมื่น unit ที่เข้าร่วมกับเราแล้วนะวันนี้นะครับแล้วเรามี Data ของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยให้ทุกคนเข้าถึงได้ในราคาที่ถูกกว่าคำว่าทำเองประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่าเลยทีเดียวนะครับการที่เราวาง infrastructure ตรงนี้ได้แล้วในกรุงเทพเนี่ยน่าจะเป็นบทพิสูจน์ที่มันทำให้มันขยายไปทั่วประเทศทั่วโลกได้เนาะแต่มันก็เริ่มจาก day one นั่นแหละที่ถ้าเรามองสเกลทั่วโลกวันนั้นเนี่ยทุกคนก็จะบอกเราเป็นไปไม่ได้เนาะแต่มาวันนี้พอเราเริ่มทำตัวเล็กๆให้เป็นไปได้ครับทุกคนก็เริ่มเห็นความเป็นไปได้ แล้วเราก็มีpartner ใหม่ๆครับที่พอเขาเริ่มเห็นความเป็นไปได้ เขาก็เริ่มเดินเคียงข้างเราไปนะครับแล้วมันก็ผลักดันให้เราโตไปเรื่อยๆที่ที่สนใจหลักสูตรว้าวครับแน่นอนครับหนึ่งคือเมื่อก่อนเคยมี background finance เนาะแต่ลาวงการไปนานแล้วครับอยากกลับมา refresh ทั้งเทรนด์ของ financial product ใหม่ๆ ทั้งเทรนด์ของเดี๋ยวนี้มี อี เอส จี เข้ามาแล้วก็มา blend คู่กับ financial ครับอยากจะกลับมาอัปเดตเทรนด์เหล่านี้ครับว่ามันมี opportunity อะไรอยู่ข้างในที่เราสามารถประยุกต์ใช้กับธุรกิจได้บ้างครับ ก็คาดหวังทั้งสองเรื่องเลยครับ เรื่องแรกก็คืออาเรื่องของ heavy knowledge เนาะว่าเราเมื่อกี้บอกว่าอยากจะอัปเดตเทรนด์แต่จริงๆก็คืออยากได้ knowledge ของเทรนด์นั้นๆด้วยครับว่ามันมี law regulation อะไรที่เข้ามากระทบในภาพใหญ่บ้าง จะกระทบเศรษฐกิจยังไงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือมาพบเจอกับพี่ๆเพื่อนๆครับที่มี mindset เดียวกันที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเนาะเราก็อยากจะเรียนรู้จากพี่ๆเหล่านั้นเช่นกันครับ